สมดุล equilibrium นะครับ สมดุลกลนะครับ สมดุลกลเนี่ยหลักฐานอันแรกที่ต้องรู้หลักการอันแรกที่ต้องรู้ก็คือ ใช้กฎ ที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับ หลักๆก็คือกฎของนิวตัน ไม่ใช่กฎข้อหนึ่งนะก็เป็นกฎข้อที่สองที่ความเร่งเป็นศูนย์แหละ หลักๆก็คือ ซิกมา F เป็นศูนย์ครับ แรงลัพธ์เป็นศูนย์มีทั้งแรงลัพธ์ในแนวแกน x เป็นศูนย์นะฮะ หรือถ้าแรงลัพธ์ในแนวแกน x เป็นศูนย์เนี่ยเรามองว่าอะไรครับมองว่าแรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวาได้ปะ แล้วก็ซิกมา F ในแนวแกน y เป็นศูนย์เนี่ยเราก็จะได้ว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง ภาษาย่อเลยนะ แรงซ้ายเท่าแรงขวาหมายความมีแรงกระทำไปทางซ้ายกับแรงกระทำไปทางขวา ในเคสนี้ก็คือแรงขึ้นกับแรงลง มีขนาดเท่ากันต่อไปซิกมาโมเมนต์เป็นศูนย์นะครับ เราก็จะสามารถเขียนได้ว่ามันคืออะไรเอ่ย โมเมนต์ ตามหรือโมเมนต์เท่ากับโมเมนต์ทวนหรือทวนเท่ากับตามก็ได้นะลูกโมเมนต์ตามเท่าโมเมนต์ทวนนะครับ ต่อไป สมดุล ของแรง สามแรง สมดุลของแรงสามแรงสมมติว่าวัตถุก้อนหนึ่งเนี่ยนะถูกแรงกระทำสามแรงครับมี เอฟ หนึ่ง นะครับมี เอฟ สอง แล้วก็มี เอฟ สาม ครับ เน้นย้ำว่าสามแรงนะฮะแล้วเราจะทำอย่างไรกับวัตถุ จะหา หาปริมาณอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นเซตาหนึ่งเทียบกับแนวแกน x อันนี้เป็นเซตาสองเทียบกับแนวแกน x แนวคิดหลักๆก็คือทำสมดุลของแรงให้ได้เป็นแรงซิกมา F x เป็นศูนย์ซิกมา F y เป็นศูนย์แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนั่นแหละ แต่วิธีการก็คือเราแตกเวกเตอร์ครับวิธีขั้นพื้นฐาน เอฟ หนึ่ง แตกเข้าสู่แกน x เป็น เอฟ หนึ่ง cos เซตาหนึ่ง แตกเข้าสู่แกน y เป็น เอฟ หนึ่ง sin เซตาหนึ่งครับแตกเสร็จค่าทิ้ง แล้ว เอฟ สอง ล่ะ เอฟ สอง ก็เช่นเดียวกันครับแตกเข้าสู่แกน x เป็น เอฟ สอง cos เซตาสอง แตกเข้าสู่แกน y เป็น เอฟ สอง sin เซตาสอง แตกเสร็จค่าทิ้งครับ แล้วก็จับสมดุลครับ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวานั่นก็คือ เอฟ หนึ่ง cos เซตาหนึ่ง จับเท่ากับ เอฟ สอง cos เซตาสอง อีกสมการหนึ่งคือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นมีสองตัวครับ เอฟ หนึ่ง sin เซตาหนึ่ง บวก เอฟ สอง sin เซตาสอง แรงลงก็คือ เอฟ สาม อาจจะเป็น เอ็ม จี อ่ะส่วนใหญ่เจอ เอ็ม จี แล้วแก้สมการสองสมการ นั่นคือวิธีที่หนึ่งครับ อีกวิธีหนึ่งครับ ทฤษฎีบทลามี่ ทอบอลามี่ เจอจะทำได้เร็วได้เร็วนะครับ ทฤษฎีบทลามี่เนี่ย เป็นทฤษฎีบทเขาเรียกกฎของไซน์สมมติว่ามีแรง เอฟ หนึ่ง มีแรง เอฟ สอง แล้วก็มีแรง เอฟ สาม ครับเป็นกฎของไซน์ครับเราใช้แรงหารด้วยมุมตรงข้ามแรงไซน์ของมุมตรงข้ามแรง เอฟ หนึ่ง เฉียงขึ้นทางซ้าย ก็จะมีมุมเซตาหนึ่งอยู่ตรงนี้มันแล้วมักจะเป็นมุมป้าน แล้วก็ต้องรู้จักไซน์ของมุมป้านให้ดีนะครับ เอฟ สอง ทะแยงเฉียงขึ้นทางขวา มุมตรงข้ามมันก็คือมุมเซตาสองเฉียงลงทางซ้าย เอฟ สาม คือลงในแนวดิ่ง เซตาสามก็ต้องอยู่ด้านบน นะครับแล้วเราจะได้ว่า เอฟ หนึ่ง หารด้วยไซน์ตรงข้ามแรงก็คือไซน์เซตาหนึ่งตรงนี้ เอฟ สอง จะหารด้วยไซน์เซตาสองก็คือมุมตรงข้ามแรง แล้วก็ เอฟ สาม หารด้วยไซน์เซตาสามมุมตรงข้ามแรง จบ อันนี้สมดุลของสามแรงนะครับแก้ปัญหาด้วยแตกเวกเตอร์แก้ปัญหาด้วย ลามี่ ก็ได้นะครับแตกเวกเตอร์ลามี่ก็ใช้ได้หมดแหละ โมเมนต์ครับ โมเมนต์คืออะไร โมเมนต์ก็คือเวลาเราหาโมเมนต์เนี่ยนักเรียนจะต้องเอาแรงที่มันตั้งฉากด้วยนะถ้าจุดหมุนอยู่ตรงนี้ลูกแล้วแนวแรงเราเฉียงเฉียงครับ ทำมุมเซตาครับแล้วตัวนี้คือ L ในเคสนี้โมเมนต์จะมีค่าเป็นอะไรเอ่ย นะก็ต้องแตกแรงให้ตั้งฉากกับคานให้ได้ครับแตกแรงตั้งฉากกับคานตัวนี้จะกลายเป็น F sin เซตาเพราะมันจะกลายเป็น F คูณ L แล้วก็ sin เซตา นะฮะ ตรง F cos เนี่ยไม่คิดนะครับไม่คิดโมเมนต์ โมเมนต์คือทำให้เกิดการหมุนให้ได้ โมเมนต์คู่ควบ โมเมนต์คู่ควบคืออะไร ขอต่อทางขวาดีกว่ามีพื้นที่ โมเมนต์คู่ควบ โมเมนต์คู่ควบคือต้องใส่แรงสองด้าน ให้เกิดโมเมนต์ทิศเดียวกัน ใส่แรงสองด้านให้เกิดทิศเดียวกันให้เกิดโมเมนต์ทิศเดียวกันครับเช่นตรงนี้นะเอาจะตอกตะปูเป็นจุดหมุนครับมีแรงกระทำสองด้านครับคือแรง F ด้านขวาดันขึ้น แรง F ด้านซ้ายกดลงครับระยะห่างจากจุดหมุนเป็น R แล้วกันนะ ระยะห่างจากจุดหมุนเป็น R นะครับทั้งสองด้าน อันนี้เกิดโมเมนต์ ไอ้ F ตัวขวาเนี่ยก็เกิดโมเมนต์ที่อะไรครับ ทวนเข็มนาฬิกา ไอ้ F ทางซ้ายก็เกิดโมเมนต์ที่อะไรครับ ก็ทวนอยู่นะมันทวนทั้งคู่ครับเหตุการณ์นี้ที่โมเมนต์คู่ควบคือต้องใส่แรงสองด้านแล้วหมุนไปด้วยกันตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยคือขับรถยนต์ครับขับรถยนต์จับงี้ลูก ถ้าสมมุติว่าครูต้องการจะเลี้ยวเลี้ยวเนี้ย มือซ้ายครูต้องยังไงลูกต้องจับพวงมาลัยดันขึ้นใช่ป่ะและมือขวาครูต้องกดพวงมาลัยกดลงอย่างเงี้ยมันถึงจะหมุนไปทางเดียวกันมือซ้ายออกแรงดันขึ้นมือขวาออกแรงดันลงนะครับทำให้พวงมาลัยหมุนไปทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่าออกแรงสวนกันปุ๊บอ่ะมันไปไม่ได้ เออต้องไปทางเดียวกันเนี้ยเขาเรียกโมเมนต์คู่ควบครับ แล้วโมเมนต์คู่ควบคือโมเมนต์ลัพธ์นะครับโมเมนต์ลัพธ์ก็คืออะไรเอ่ยมันทิศทวนเข็มทั้งคู่ใช่ป่ะก็ต้องเป็น F คูณ R ตัวนี้ แล้วก็บวกด้วย F คูณ R ตัวนี้เป็นผลรวมของโมเมนต์ทั้งสองด้านครับ รวมแล้วก็กลายเป็นอะไรเอ่ย F คูณด้วย สอง อาร์ ซึ่ง สอง อาร์ ตัวนี้เรากำหนดตัวใหม่ครับกำหนดให้เป็นตัว d dog d dog คือระยะห่างระหว่างแรงทั้งสอง ระยะห่างระหว่างแรงทั้งสองก็จะกลายเป็น F คูณ d dog โดยตัวนี้เขาเรียกว่าโมเมนต์คู่ควบครับหรือมันคือ ผลรวมของโมเมนต์สองด้าน d dog คือระยะห่างระหว่างแรงสองแรงเลยครับควบไปด้วยกัน มันทำให้หมุนด้านเดียวกันหมุนไปด้วยกัน หลักของโมเมนต์ขอเสริมต่อนะครับหลักการคิดง่ายๆครับ <coughs> แรงผ่านจุดหมุน เป็นไงลูก แรงผ่านจุดหมุนไม่คิดโมเมนต์ โอเคป่ะเพราะว่าไม่มีระยะ R ระยะ L เออ L เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์ก็ได้โมเมนต์เป็นศูนย์ สองก็คือเรื่องของ อ่าคานสม่ำเสมอ น้ำหนักจะตกที่กลางคาน ต่อไป นะถ้าเป็นสมดุลสมบูรณ์ สมดุลสมบูรณ์คือ สมดุลทั้งการเลื่อนและการหมุนนะครับสมดุลการเลื่อนก็คือซิกมา F เป็นศูนย์ สมดุลต่อการหมุนคือซิกมาโมเมนต์เป็นศูนย์นะโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนเท่ากันเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือ ใช้จุดไหนเป็นจุดหมุนก็ได้เพราะมันไม่หมุน ใช้จุดไหนเป็นจุดหมุนก็ได้ ใช้จุดไหนเป็นจุดหมุนก็ได้นะครับ ควร เลือก จุดหมุน ให้ มีแรงผ่าน หลายแรง เพราะอะไรครับ เพราะเราจะได้ไม่คิดโมเมนต์มัน <laughs> เออเพราะแรงที่ผ่านจุดหมุนไม่คิดโมเมนต์ไงเพราะฉะนั้นควรจะเลือกจุดหมุนเนี่ยให้มีแรงผ่านหลายแรงครับ ควรเลือกจุดหมุนให้มีแรงผ่านหลายแรงเราจะได้ไม่คิดโมเมนต์ของมันนะครับ ตัวอย่างที่เป็นยอดฮิตเจอบ่อยๆ ก็คือคาน พิงกำแพงลื่น คานพิงกำแพงลื่นครับ ตัวอย่างคือภาพนี้ฮะ คานพิงกำแพงลื่น ตรงกำแพงคือลื่น ตรงพื้นล่างฝืดครับ และมีคานอันนึงวางแหมะไว้ แล้วมันไม่ยอมถลายไปทางขวาด้วยนะ การที่มันไม่ถลายไปทางขวาก็เพราะมีแรงเสียดทาน มีแรงเสียดทาน F นะครับ ต้านไว้ไปทางซ้ายไม่ให้ถลายไปทางขวาครับ มุมเซต้านี้แล้วแต่บางเจ้ามุมอยู่บนบางเจ้ามุมอยู่ล่างอ่ะครูแบบยอดฮิตละกันมุมอยู่ล่าง มีแรงอื่นกระทำบ้างไหมมีมีแรงอยู่ในโลกมีน้ำหนัก เอ็ม จี ครับ มีแรง N จากกำแพงนะครับ และมีแรง N จากพื้น ให้ N จากพื้นเป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกัน N จากกำแพงเป็น เอ็น สอง เนี่ยครับ มีทั้งหมดสี่แรง มีทั้งหมดสี่แรง สมมติคานยาว L นะคุณไม่ได้เขียน เวลากำหนดเนี่ย ให้จุดไหนเป็นจุดหมุนดี ให้จุดไหนเป็นจุดหมุนดี ถ้าเราเอาจุดข้างบนเป็นจุดหมุนครับ แรงที่ไม่คิดโมเมนต์ก็คือ เอ็น สอง เพราะมันผ่านจุดหมุน งั้นเราจะต้องคิดโมเมนต์สามแรงก็คือคิด เอ็ม จี คิด เอ็น หนึ่ง แล้วคิด F เสียดทาน นะ แต่ถ้าเกิดเราใช้จุดตรงกลางเป็นจุดหมุนครับ แรงที่ไม่คิดโมเมนต์ก็คือ เอ็ม จี ส่วนแรงที่คิดโมเมนต์ก็จะมี เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง แล้วก็ F เสียดทาน ยังคิดทั้งสามโมเมนต์เนี่ย เพราะฉะนั้นจุดที่ดูดีที่สุดนะครับ นิยมที่สุดก็คือจุดล่างเลยครับ จุดปลายคานด้านล่างเป็นจุดหมุนมันซะเลย พอปลายล่างเป็นจุดหมุนเนี่ย แรงที่ไม่คิดโมเมนต์ก็คือ เอ็น หนึ่ง กับ F เสียดทาน ตัดไปสองแรงเลย เพราะมันผ่านจุดหมุน เราจะคิดโมเมนต์แค่ เอ็ม จี กับ เอ็น สอง ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายแล้ว ถ้าเราใช้จุดล่างเป็นจุดหมุนนะ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาครับ แรงเสียดทานไปทางซ้าย แรง เอ็น สอง ไปทางขวา ต่อไปแรงขึ้นเท่ากับแรงลงครับ แรงขึ้นคือ เอ็น หนึ่ง ครับ แรงลงเป็น เอ็ม จี แต่นักเรียนต้องไม่ลืมนะครับว่า F เสียดทานเนี่ยมันคือ มิว เอ็น หนึ่ง นั้นเราก็รู้นะ เอ็น หนึ่ง เป็น เอ็ม จี ก็คือ มิว เอ็ม จี นะลูก อันนี้ต้องรู้เอง ต่อไปเราจะใช้ต่อนะครับ โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน ขอเขียนใกล้ๆแล้วกันนะ โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์ตามเข็มครับ แตกครับ ตัวนี้มุมเซตา อันนี้เป็นมุมเซตาด้วย เพราะว่าเป็นมุมแย้งกัน แตกเวกเตอร์ออกมาครับ ให้ตั้งฉากเป็น เอ็น สอง sin เซตา ส่วน เอ็น สอง cos ครับ ไม่คิดโมเมนต์ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะแรงตัวนี้เป็นไงลูก มันผ่านจุดหมุนก็ไม่คิดโมเมนต์นะ แตกเสร็จค่าทิ้ง เอ็ม จี ดิ่งลงครับ เอ็ม จี ดิ่งลง ก็แตกเวกเตอร์มา ตัวนี้เป็นมุมเซตา ก็ต้องเป็น เอ็ม จี cos เซตา ขณะที่ เอ็ม จี sin ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะแตกแล้วมันจะพุ่งผ่าน จุดหมุน ไม่คิดโมเมนต์ อ่ะ คราวนี้โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาลูก ตามเข็มนาฬิกาตอกตะปูตรงเนี้ย ตามเข็มนาฬิกาคือตัวนี้นะ เอ็น สอง sin นะครับ ดันมา เอ็น สอง sin เซตา แล้วคูณกับความยาวคานเต็มๆคือ L โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาคือ เอ็ม จี cos แต่ตกกลางคานก็คูณด้วย L ส่วนสองครับ ที่เหลือก็เป็นการแก้ตัวแปรและ L อาจจะตัดกันอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วแก้สมการจะหาอะไรก็แล้วแต่เล่นไป เอ่อ ไอ้วัตถุซ้อนกันก็จะเหมือนแบบ บทกฎของนิวตันนะครับแต่ว่าซิกมา F เป็นศูนย์ไม่เกิดความเร่ง นะสมดุลที่เหลือก็ซิกมา F เท่ากับศูนย์และหลักๆนะครับ เหลืออะไรอีกไหม พอเหลือพื้นที่นะ ต่อไปเรามาดูโจทย์แนวนี้ครับ แนวตัวนี้ฝึกให้หาเฉยนะถ้านี่คือกำแพงฝืดครับแล้ววัตถุวางแหมะติดอย่างนี้ครับปุ๊บ มวล M อ่าแล้วมีแรงพยายามดันครับแรง F ของเราเนี่ยพยายามดันไปทางนี้ ทำมุมเซตากับแนวระดับครับ นะครับ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันมีแรงเสียดทานได้สองแบบ มีแรงเสียดทานได้สองทิศนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าแรงเสียดทานเกิดขึ้นได้สองแบบ ทำไมครับ อย่าพึ่งนะอยู่ในโลกมี เอ็ม จี ก่อนเขียน เอ็ม จี ก่อน อย่าแตะกับกำแพงมีแรง N ออกมาครับ คราวนี้ แรงเสียดทานจะทิศไหนขอยังไม่บอก เรามาดูแรง F ก่อน F แตกเป็นสองตัวครับเป็น F อะไรเอ่ย F sin เซตาแล้วก็ F cos เซตา แตกเสร็จค่าทิ้งตึ๊ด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  อ่ะ ความหวังของเราคือแรงเสียดทานจะไปทางไหน บอกยากมาก ความสำคัญคือภาษาไทยฟังเลยนะครับเคสนี้นะ บางคนบอกครูเราจะดันขึ้นแรงเสียดทานต้องลง บางคนบอกเปล่าครับแรงเสียดทานต้องขึ้น แรงเสียดทานทิศไหนกันแน่ ให้พิจารณาสองรูปแบบ ดังนี้ครับ ถ้าโจทย์ให้หา ให้หา แรง F นะครับที่ทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ขึ้น ที่ทำให้วัตถุ เริ่ม ถลายขึ้นใช้อย่างนี้แล้วกันเริ่มถลายขึ้น ดูนะครับถ้าเป็นแรง F ที่ทำให้วัตถุเริ่มถลายขึ้นเราต้องคิดว่าวัตถุพยายามจะเคลื่อนที่ขึ้นฟังให้ดีนะครับ ถ้าโจทย์ให้หาแรง F ที่ทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นหรือไม่ได้บอกให้หาเราแต่บอกเป็นแรง F มาเลยแล้วจะหาตัวแปรอื่นอะไรเงี้ย อ่าเป็นแรงผลักของเราตัวเนี้ยทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ขึ้น นั่นแสดงว่าวัตถุพยายามจะทำไมพยายามเคลื่อนที่ขึ้นแรงเสียดทานต้องทิศไหนครับ แรงเสียดทาน F ต้องทิศลงครับนี่แรงเสียดทาน F ต้องทิศลงลูก อ่าต้องได้นะ แรงเสียดทาน F ต้องทิศลงเกิดตรงนี้ลูก เพราะฉะนั้นถ้าแรงเสียดทานทิศลงนะครับเราก็ใช้สมดุลครับแรงซ้ายเท่ากับแรงขวา แรงไปทางซ้ายของเราคือแรง N ครับ แรงไปทางขวาของเราคืออะไรคือ F cos เซตาหมดแล้ว ต่อไปแรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นตัวนี้มีหนึ่งแรงนะครับก็คือ F sin เซตา แรงลงมีสองแรงครับคือ เอ็ม จี และก็บวกด้วย F เสียดทานแต่ F เสียดทานก็แปลงเป็นอะไรต่อเป็นมิว N เองนะ นะฮะ F เสียดทานแปลงเป็นมิว n เองนะ n ไม่ใช่ mg ด้วยนะลูก ไปแปลงเป็นมิว n ต่อ อันนี้เขียนแบบนี้พอรู้เรื่องนะ แต่ในทางกลับกันถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่า F เนี้ยเป็นตัวทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ ถ้าโจทย์ใช้คำว่าให้หาแรงเสียดทานไอแรงแรงผลัก F เนี่ย ที่ทำให้วัตถุ ไม่ถลายลง โอ้ แสดงว่าเดิมทีวัตถุพยายามจะทำไม วัตถุพยายามจะทำไม วัตถุจะพยายามถลายลง ถูกป่ะ วัตถุจะพยายามถลายลง เราต้องทำไมครับ เราต้องออกแรงทำไมฮะ ออกแรงต้านไม่ให้ถลาย นี่เคสนี้ระวังนาทีนะ วัตถุพยายามจะถลายลง เราต้องออกแรงต้านไม่ให้วัตถุถลาย เพราะฉะนั้นในเคสเคสเนี้ยแรงเสียดทานมันจะทิศขึ้นลูก เพราะเดิมทีมันจะทำไมอยู่ เดิมทีมันจะถลายลงอยู่เนี่ยนึกถึงเอาเอาแปรง แปรงซักผ้า แปรงขัดห้องน้ำเนี่ย วางแปะ วางแปะไปที่ตัวกำแพงอ่ะ แล้วปล่อยให้มันคลูดลงอ่ะ ขนของแปรงมันจะชี้ขึ้น นึกภาพเอาแปรงสีฟันก็ได้ แปรงสีฟันแตะไว้ใช่ป่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันลงอ่ะ แปรงสีฟันกำลังเคลื่อนที่ลง วัตถุเนี่ยเป็นแปรงสีฟันเคลื่อนที่ลงครับ ขนแปรงมันจะชี้ขึ้น ขนแปรงก็คือแรงเสียดทาน ทิศทางของแรงเสียดทาน นั้นเราก็ต้องออกแรงปุ๊บมาหยุดมันไม่ให้มันลง นะ แรงเสียดทานจะทิศขึ้นนะครับ กลับกันในภาพนี้ครับ ถ้าเราพยายามจะเข็นมันขึ้นอ่ะ ขนของแปรงเนี่ยมันจะบิดไปทางทิศลง เราพยายามเข็นขึ้น ขนของแปรงสีฟันเนี่ยมันจะบิดลง ไปลองทำดูก็ได้นะ เวลาเราแปรงขึ้นกับแปรงลงอ่ะ อันนี้เราออกแรงต้านนะครับ ในเคสที่สองเนี่ย ออกแรงต้านเพื่อไม่ให้วัตถุถลายลง เอาแปรงสีฟันแปะ แล้วแปรงสีฟันมันกำลังถลายลงอยู่ครับ ขนแปรงชี้ข้างบน แล้วเราเอามือไปต้านมันปุ๊บ ให้มันหยุด อย่างเงี้ยเคสเนี้ยแรงเสียดทานเป็นทิศข้างบนนะ เพราะฉะนั้นสำคัญคือต้องภาษาครับ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาเหมือนเดิมครับ N เท่ากับ F cos แต่แรงขึ้นเท่ากับแรงลงเปลี่ยนไปแล้ว แรงขึ้นมีสองแรงครับ เป็น F sin theta และบวกด้วย F เสียดทาน แล้วถ้ากับแรงลงคือ mg นั้นมันสองเคสเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ F ตัวนี้อย่าลืมว่าเป็น mu n คล้ายกัน เคสพื้นเอียง อันนี้โจทย์แพทเลยนะ รู้สึกกูจะสอนไปแล้วด้วย F ดันปั้ง มีสองเคสครับวาดรูปสองอันด้วย เมื่อกี้วาดรูปอันเดียวด้วยความขี้เกียจ พยายามฟังด้วยนะ อย่าอ่านลายมืออย่างเดียวครับ อ่ะ อันนี้หาแรง ที่ทำให้วัตถุเริ่มถลายขึ้น อ่ะ เขียนสิ จะเขียนอย่างไรบ้าง อันนี้ หาแรง ที่ทำให้วัตถุไม่ถลายลง อ่าฮะมันมีสองเคสนะ ทำไงบ้าง ยังไงต้องซิกมา F เป็นศูนย์อยู่ดีนะ วัตถุอยู่ในโลกมีอะไรอยู่ เอ็ม จี ใช่ป่ะ มีแรงปริยา N เหมือนเดิมครับ แตก เอ็ม จี เข้าเป็น เอ็ม จี cos กับ เอ็ม จี sin อาจจะละข้ามจังหวะนี้ก็ได้ ถ้าเรียนแม่นแล้ว เอ็ม จี cos theta แล้วแรงฉุดลงตามพื้นเอียงเนี่ย เอ็ม จี sin ครูไปเห็นนักเรียนบางคนเนี่ยล่อเป็นตัวคำตอบลัดมาเลย แล้วก็งง แล้วก็แทนค่าแล้วก็งง มันก็งงจริงอ่ะ มึงไม่เขียนเวกเตอร์ของแรงอ่ะ ก็งงอยู่แล้ว นะเอาภาพนี้ก่อน คำถามเล่นๆครับ เคสเนี้ยแรงเสียดทานไปทางไหน เร็วนึกภาพ เราพยายามดันขึ้น ให้มันจะถลายขึ้น แรงเสียดทานต้อง เฉียงลงครับ ต้องมีคนตอบไหมเนี่ย เฉียงลง แรงเสียดทานต้องเฉียงลงนะครับ อ่านึกถึงขนแปรงเหมือนเดิมครับ เอาแปรงสีฟันมาวางแหมะ แล้วพยายามจะเข็นขึ้น ตอนมันยังไม่ขึ้นนะ ขนแปรงมันจะบิดเฉียงลง เพราะฉะนั้นเคสนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราอ้างว่าซิกมา F เป็นศูนย์ก็ได้ หรือแรงเฉียงขึ้นเท่ากับเฉียงลงก็ได้ เอาทิศของ F นะเป็นบวก ที่เหลือครับ เอ็ม จี sin ก็เป็นลบ และแรงเสียดทานก็เป็นลบครับ แล้วแรงเสียดทานไปแปลงไงต่อครับ แรงเสียดทานคืออะไรลูก มิว n หรือเคสนี้ก็คือมิว เอ็ม จี cos เคสนี้ก็คือ n เท่าไหร่ด้วย n ลบ mg cos เป็นศูนย์หรือ n เท่ากับ mg cos นะครับ มีสองอันนะ แล้ว f ก็เป็น mu n อีกทีนะครับ ไปแหกเอา ต่อไปถ้ากรณี ที่สองครับ กรณีที่สองบอกว่าเป็นแรง F ที่ทำให้วัตถุไม่ถลายลง นั่นคือวัตถุพยายามจะถลายลงอยู่แล้ว วัตถุมันมามาลงอยู่แล้วอ่ะ แล้วเราเอามือไปต้าน เพราะถ้าวัตถุถลายลงอยู่แล้วครูไม่แตกแรงใหม่นะขี้เกียจแล้ว ให้รู้เลย ว่ามีแรงฉุดลงตามพื้นเอียงอยู่แล้วเป็น mg sin โอเคป่ะ มันพยายามถลายลงอยู่แล้ว นะ ถ้ามันพยายามถลายลงอยู่แล้วแล้วเราค่อยเอามือไปต้านเนี่ย มันพยายามถลายลงอยู่แล้วแรงเสียดทานต้องต้านขึ้นอยู่แล้ว อย่างนี้ครับ แล้วเอามือไปช่วยนะนั้นในเคสนี้ซิกมา F จะเป็นศูนย์ก็จะมีแรง ให้ F เป็นบวกแล้วกัน แล้วก็แรงเสียดทานก็เป็นบวกด้วย และ mg sin ที่ตรงข้ามกับชาวบ้านจะให้เป็นลบ เห็นไหมมันก็จะมีค่าแตกต่างกันแล้วเท่ากับศูนย์ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ n ก็เท่ากับ mg cos นะ อันนี้ครูก็ไม่ได้เขียนละ เขียนละละไว้ n ลบ mg cos ด้วยความที่ไม่ได้วาดรูปนะ ไปทำเอง นะครับ f ก็แปลงเป็น mu n นะ ไปใช้ต่อ เนี่ยเรื่องนี้สำคัญเพราะว่ามันมีโอกาสพลาด เป็น concept ความเข้าใจที่สำคัญ สุดท้ายจะล้มหรือจะถลาย จะล้มหรือจะถลาย มีสองกรณี กรณีพื้นราบ กับกรณีพื้นเอียง หมดหนึ่งหน้าพอดี จะล้มหรือจะถลายกรณีพื้นราบ พื้นราบเนี่ยเรามันจะถลายเมื่อไหร่ นะถลายเมื่อ แรงกระทำของเราเนี่ย F ถลายนะ มีค่าเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดพอดีนะครับ เอฟ เอส max พอดี เพราะฉะนั้นแรงถลาย จะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก็พอดีก็คือ มิว เอส เอ็น จบ ก็คือแรงที่ทำให้วัตถุเริ่มถลาย จะล้มเมื่อไหร่ จะล้มเมื่อ วัตถุถูกแรงแล้วทำให้คำว่าล้มพอดีก็คือ เป็นภาวะสมดุลสุดท้าย สมดุลไม่เสถียร นะครับ เป็นค่าของโมเมนต์นะครับลองดูภาพนะ มีแรงกระทำ F ที่ความสูงจากพื้น เป็น H นี่นะ แล้วฐานกว้าง d dog ลูก ความกว้างของวัตถุเป็น d dog นะครับ วัตถุเนี่ยหนัก เอ็ม จี คราวนี้การผลักและทำให้พลิกหมุนเนี่ย การพลิกล้มไม่ล้มเนี่ย มันจะอยู่ที่จุดหมุนอยู่ตรงมุมนี้ครับ พอจุดหมุนอยู่มุมนี้ปุ๊บเนี่ย แรงที่ทำให้เกิดการพลิกล้มก็จะใช้หลักของโมเมนต์ตาม เท่ากับโมเมนต์ทวน ตามเข็มนาฬิกาก็คือ F ครับทะลุมานี่นะ และคูณกับระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือ H ก็จะกลายเป็น F ล้มคูณกับ H นะครับ ขณะที่โมเมนต์ที่ทวนเข็มนาฬิกาก็จะกลายเป็น เอ็ม จี แล้วคูณด้วยครึ่งหนึ่งของความกว้างฐานเนี่ย ครึ่งหนึ่งของความกว้างฐานก็คือ D ส่วนสอง นะสรุปนะครับ F ล้มก็จะมีค่าเป็น เอ็ม จี ดี ส่วน สอง เอช เอ็ม จี ดี ส่วน สอง เอช ซึ่งจะสังเกตว่าถ้าวัตถุสูงมากๆ ออกแรงกระทำตำแหน่งสูงมากๆ วัตถุจะล้มง่ายครับ เช่นขวดน้ำขวดนี้ฮะ ถ้าครูออกแรงกระทำจุดสูงๆครับ ล้มง่ายครับ ออกแรงนิดเดียวก็ล้ม ถ้าออกแรงต่ำๆครับ H น้อยๆ แรงที่ทำให้เกิดการล้มจะมาก ยากครับ ทำต่ำๆเนี่ยให้ล้มยาก แล้วทำข้างบนเนี่ยล้มง่าย เฉดหัวนิดเดียวก็ล้ม และ ถ้าวัตถุฐานกว้างๆ คือ D dog มากๆ ถ้าจะล้มเนี่ยต้องใช้แรงมากครับ เออวัตถุที่ฐานกว้างล้มยาก คราวนี้ แล้วจะเกิดเหตุการณ์ใดล่ะ คำตอบก็คือ แรงไหน น้อยกว่า จะเกิดเหตุการณ์นั้น เราต้องหาสองแรงแหละครับ แรงไหนน้อยกว่า จะเกิดเหตุการณ์นั้น เช่น ถ้าแรงล้มน้อยกว่าแรงถลายคำนวณสองอันและแรงล้มน้อยกว่าแรงถลายมันก็จะล้ม นะฮะแรงล้มน้อยกว่าแรงถลายก็จะล้มนะครับไม่มีที่เขียนลูก ถ้าแรงถลายน้อยกว่าแรงล้มมันก็จะถลายแรงไหนน้อยกว่าเกิดเหตุการณ์นั้น จุดดูตัวน้อย ต่อไปถ้าเป็นพื้นเอียงครับ พื้นเอียงนะฮะ พื้นเอียงในมุมเซตาเซตาที่ทำให้เกิดการถลายครับการถลายก็นึกภาพเลยครับวัตถุหนัก เอ็ม จี แล้วก็จะมีแรงแตกสองตัวนะครับเป็น เอ็ม จี cos กับ เอ็ม จี sin อ่ะก็มีแรงปฏิกิริยา N ด้วยอ่ะแตกเสร็จค่าทิ้ง วัตถุจะเริ่มถลายก็คือจะต้องมีแรงเสียดทานต้านการถลายครับแรงเสียดทานเฉียงขึ้น วัตถุจะเริ่มถลายก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ M อ่าเฉียงขึ้นกับเฉียงลงเท่ากันนะ mg sin theta เท่ากับ F เสียดทาน แล้วก็ mg cos theta เท่ากับแรง N อย่างเงี้ย แล้วเอาสองสมการหารกันครับ สองสมการหารกันครับมันจะได้ mg หาร mg นะเหลือ tan theta ที่ทำให้เกิดการถลาย จะเท่ากับ F ส่วน N ก็คือ mu s ครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต เสร็จแล้วล้ม แทบจะไม่พอเลยเว้ย เซตาล้ม เซตาล้มให้ดูตัววัตถุครับ มันจะมีแรงกระทำต่อวัตถุเราสนใจตัวนี้ครับสนใจ เอ็ม จี เอ็ม จี ต้องอยู่ตรงมุมพอดีนะ แล้วเราแตกเหมือนเดิมครับเป็น mg cos กับ mg sin กับ mg cos แต่การพิจารณาเนี่ย เราจะพิจารณาตัววัตถุเป็นหลักครับวัตถุมีความกว้าง d dog ความสูง h เพราะฉะนั้นในเคสนี้จะเล่นโมเมนต์ โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน ตามเข็มนาฬิกาครับจุดที่มันจะพลิกล้มเนี่ยจุดหมุนเนี่ยคือจุดมุมล่างนี้ โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกามันจะกลายเป็น mg cos theta ตามเข็มนะ mg cos theta คูณกับครึ่งฐาน คูณกับ d ส่วนสอง ทวนเข็มนาฬิกาคือ mg sin theta คูณกับครึ่งความสูง คูณกับ s ส่วนสอง ตัดจึ๊บจึ๊บ หลักๆเลยนะครับนักเรียนไปแก้สมการนะนะ mg ตัด mg ครับ ต่อไป sin ส่วน cos ได้อะไรครับ sin ส่วน cos ได้ tan tan เซตาในการล้มนะเอา cos ไปหารนะครับ นั้น d จะเป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย h sin ส่วน cos จะเป็นด้วย tan tan เซตาล้มก็คือ d ส่วน h สังเกตว่า h ความสูงมากๆมุมในการเอียงนิดเดียวครับมุมเซตาจะน้อยถ้า h มากเซตาจะน้อยคือถ้าวัตถุสูงมากๆเอียงนิดเดียวก็ล้ม รถทัวร์สองชั้นเข้าโค้งแล้วเอียงหน่อยเดียวล้มเลย นะถ้าฐานกว้างๆก็ล้มยากครับ แล้วจะล้มจะถลายหรือจะล้มครับดูไงดูเซตาครับเซตาอันไหน หรือ tan เซตาอันไหน น้อยกว่า ปุ๊บจะเกิดเหตุการณ์นั้น ก็ต้องหาสองอันครับแล้วดูว่า tan เซตาอันไหนน้อยเกิดเหตุการณ์นั้นครับ จบสมดุล